อันนี้นะครับ
ครับผมเริ่มต้นยังไงครับผม
เริ่มต้นนะครับ เราจะหั่นผักนี่นะครับ แล้วก็ หั่นหน้า แล้วก็ รถนะครับ
ฟึบฟึบไหนเราไม่เห็นเลย
แล้วบาด้วย
อ๋อหั่นหั่นเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วก็บุญแล้วก็แล้วก็เห็ดด้วย
เอาอันนี้อันนี้เห็นมาจากไหนครับ
เห็ดนี่ครับนี่ครับ มันมีเห็ดสองรูปแบบเห็ดเค็มกับเห็ดหูหนูขาวครับ
ครับที่หมดแล้วนี่คืออะไรครับ
ที่หมดแล้วนี่คือ
ขายหมดแล้ว
ปลาปลาหมึก
หมูยอ
หมูยอ
นี่เกือบหมดนะครับ
ขาย
ใกล้หมดแล้วนะครับ
คือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยขายดีวันนี้ขายดีขายหมดแล้ว
ครับทางอย่างนี้ วันนี้ขายหมดแล้ว
อ่าขายหมดแล้วจะถาม จุดเนียซ่านะครับจุดขายหมดแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ใช่
ขายหมดแล้วนะครับโอ้โหอันนี้ทำไงครับอันนี้ที่เหลือก็เลยมาทำไงครับ
แล้วก็
คุกคุกใส่อะไรครับ
ใส่น้ำยำครับ
คลุกใส่น้ำยำครับ
เอาขอดูน้ำยำหน่อยครับโชว์โชว์นิดนึงครับน้ำยำวันนี้น้ำยำหมดไหมครับโอ้โหดูสีสันนะครับปอดโถแบบนี้กินแล้วขี้แตกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่นะครับ
บางคนก็จะปลืดแตกก็ได้ครับ
พูดแตกใช่ไหมครับโอ้โห ใครจะกล้าซื้อครับแบบนี้พูดแตกแบบนี้นะ อ่าแล้วขอผักเพิ่มได้ไหมนี่ไม่เห็นมีสีเขียวเลยครับ
แล้วก็
อ่า หั่นนิ้วหั่นนิ้วด้วยเจงหั่นนิ้วเจงใส่ไหมครับ
ไม่
อ๋อถ้าถ้าแถมนิ้วใช่ไหมครับ
เออจะพัน
สั่งยาวันนี้แถมหนึ่งนิ้ว ปะโทษนึกว่าแถมนิ้วด้วย พิการวันนี้หรือพิการพิการวันหน้าครับ
วันหน้าครับ
อ๋อวันนี้ยังไม่ขาดคราวหน้าหั่นนิ้วขาดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้โห อ่ะแล้วโอ้โหเห็นแล้วน้ำน้ำลายไหลเลยครับน้ำยายใหญ่เยยน้ำยายใหญ่ใหญ่ย้อยนะครับ
ไอเสื้อสีน้ำเงินเกง
อันนี้มาทำไมครับนี่
เอา มากวนครับ แล้วก็มาขายยำเลย
อ๋อมาขายยำไงโอเคครับ
โคตรกวน
ขายยำหรือทำยำอะไรคะ
ใช่ ทำยำถูก
น้ำจากออกด้วยเด้อ
ฮะ อันเนี้ย
สกัดน้ำยำออก แต่เขาไม่ช่วยกิน
ขอยำวุ้นเส้นหนึ่งเด้อ
ไม่
ทำไม
อันนี้คือยำเลยครับยำที่เหลือ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
มา
ยำ เห็นพี่แบงค์ทำให้ ยำตัวเองครับ
ยำตัวเอง
คือเอาตัวเองไปยำเหรอ
อันนี้ มีมีกี่คน
นี่ผมกับเด็กชายวอสครับ
ยำเดียวกันไหม
ไม่ครับ
อ๋อแสดงว่าคนละยำใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้น้องไม่ได้นอนใช่ไหมหมดแล้ว
อ๋อมีมีสองคนนะครับเป็นคนละยำนะครับ
อุ้ย
นั่น โอ้ อันนี้ยังไม่พออีกนะครับ
พอแล้ว
อ๋อเก็บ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 ครับ
นายยำล่ะ
อันไหนอันนี้
พูด
ไหนไหนใครสั่ง ยำหำแปดแมวนะครับ
ยืดแตกไหม ดิแค่ทำเป็ดนะครับ
เสร็จหรือยังคะยำนะ
บอส
ขอดูนะครับขอดูนะครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ยำมี
ลองชิมก่อนนะครับ
ยำมี
โอ้โหโควิดไม่ต้องกลัวครับกินไปแล้ว ขอบคุณครับเจอกันไฟหน้านะครับ